สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนลูกส่งกลองนะครับผมก่อนที่จะเข้าท่อนแยกของเพลงถ้าเราเจอกันอีกของ Tilly Birds นะครับผมเพลงนี้ฟังทีแรกนี่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับผมเลยลองแกะมาเป็นตัวโน้ตดูพอแกะมาเป็นตัวโน้ต โอ้โห หนักกว่าเดิมนะครับผมฟังว่ายากแล้วเจอตัวโน้ตยากกว่าเดิมอีกนะครับจริงๆไม่ได้ยากนะครับเพื่อนๆลองดูตัวโน้ตตามนะครับผมหนึ่งห้องมีสี่จังหวะถูกไหมครับแล้วแต่ละจังหวะเนี่ยจะเล่นเป็นหกพยางค์เขบ็ตสองชั้นหกพยางค์คือหนึ่งจังหวะเล่นให้ได้หกตัวโน้ตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ถ้าอธิบายแบบนั้นยาวแน่นอนคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับผม snare ไปทอมหนึ่งเป็นยังไงครับเว้นห่างกันหนึ่งตัวเลขเห็นไหมครับหนึ่งกับสาม สี่กับหก แต่ว่าที่เหลือคือ snare ไป floor tom snare ไป tom สอง bass drum มา snare เนี่ยติดกันเลยนะตัวเลขติดกันเลยครับผมเพราะฉะนั้นคู่ที่หนึ่งกับคู่ที่สามที่เป็น snare กับ tom หนึ่งเนี่ย จะเว้น ที่เหลือติดกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆให้ท่องเป็น เว้นเว้น ติดติด เว้นเว้น ติดติด ติดติด ติดติดลองดูช้าๆนะครับผม เว้นเว้นติดติดเว้นเว้นติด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  เป็นไงครับดูง่ายมากขึ้นใช่ไหมครับเว้นเว้นติดติดเว้นเว้นติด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  ลองเข้าเพลงดูนะครับ
เรา ยังอยู่เหมือนเดิม ฟ้าและท้องทะเลต้องห่างกัน เหมือนที่เราทั้งสองต้องจากกัน
ไปลองฝึกตีดูนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ